สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 23 พฤษภาคม 2566 นะครับสถานการณ์ของคริปโตก็เป็นอย่างที่ลุงเคยเล่าให้ฟังในคลิปก่อนหน้านะครับว่า หลังจากที่ มันมีเดินทางเป็นเส้นเทรดหรือพยายามรักษาระดับเทรด แล้วก็ถัดมามันจะพุ่งขึ้นมานะครับ หลังจากที่มันย่อตัวนะครับย่อก่อนที่จะพุ่งนะครับก็คือความหมายของลุงนะครับหลังจากที่มันย่อไป วันสองวันนะครับราคาก็พุ่งขึ้นมานะครับ BTC ก็พุ่งขึ้นไปที่ 903,000 นะครับ เราจะเข้าไปดูจังหวะของเขานะครับจังหวะของเขาก็เป็นดังที่ลุง เคยเล่าให้ท่านฟังนะครับว่า ถ้า MACD ยังคงชี้ขึ้นนะครับ RSI ก็จะชี้ขึ้นตามนะครับจะชี้ขึ้นตาม MACD เมื่อทุกอย่างชี้ขึ้นตามกันราคาก็เริ่มจะกลับมานะครับเมื่อราคาเริ่มกลับมาราคาก็ มากกว่าเดิมแต่ว่า ถ้าเราดูจากตรงนี้นะครับจริงๆมันจะต้อง sideway ลงมา linear regression ด้านล่างนะครับอันนี้ก็หมายกับว่าเหมือนกับตรงนี้ตรงที่มันต่ำครั้งแรกนี่ก็เป็นจุดต่ำเรียบร้อยแล้วแต่ว่า จริงๆมันต้องเข้ามาแตะเพราะฉะนั้นมันอาจจะ sideway sideway ขึ้นมาแตะด้านข้างก่อนที่มันจะพุ่งขึ้นไปนะครับ ก่อนที่มันจะพุ่งขึ้นไปที่ล้าน2ล้าน3นะครับถ้าซื้อตอนนี้เราก็ มีโอกาสทั้งทำกำไรต่อเนื่องหรือว่ามันจะย่อตัวลงมานะครับท่านต้องทำใจก่อนนะครับถ้าเกิดว่ามันย่อตัวลงมานะครับท่านต้องรับได้หรือออกให้ทันนะครับ ในจังหวะที่มันเข้าออกช่วงจังหวะนี้นะครับแต่ถ้าเราดู time frame สั้นๆมันก็จะบ่งบอกว่าจังหวะของมันนั้นเป็นอย่างไรนะครับถ้าเราจะซื้อภายใน 10-15 นาทีนี้นะครับเราจะต้องทำยังไงนะครับ ก็มันก็บอกว่ามันขึ้นไปสูงสุด ด้านบนของ linear regression ด้านบนแล้วนะครับ ซึ่งมันเป็นไปตามจังหวะที่เราเรียนให้ทราบก็คือเมื่อเข้ามาอยู่ในกรอบนะครับต่ำสุดเสร็จมันก็ต้องแตะสูงสุดแตะสูงสุดเสร็จมันก็ต้องมาแตะต่ำสุดแต่ว่ามันจะยก low ยก high นะครับยก low แล้วก็ทำ new high นะครับ นี่คือจังหวะที่เราคาดการณ์กันเอาไว้นะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นไปดังที่เรา ได้อ่านเกมกันนะครับเป็นไปตามจังหวะที่ เคลื่อนตัวของการที่เรา ได้วิเคราะห์กันเอาไว้นะครับ แต่ว่าจากจังหวะนี้ก็คือว่า MACD บอกว่ามันจะโค้งลงมานะครับก็คือ มันจะเป็นไปตามจังหวะที่ของเราที่บอกว่ามันจะเกิดขึ้นอยู่ในกรอบ linear regression นะครับเมื่อ MACD โค้งลงนะครับราคามันก็จะโค้งลงมาแล้วก็จะมาแตะฝั่งนี้ก่อนที่มันจะขึ้นไปที่ฝั่งนี้นะครับ ก็จะเป็นไปตามสเต็ปนะครับการเคลื่อนตัวของราคาที่ลุงเคยเล่าให้ฟังนะครับตั้งแต่ก่อนหน้านะครับว่า เมื่อราคานะครับกับเวลาสัมพันธ์กันนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างจะเกิดขึ้นอยู่ในกรอบ linear regression สูงสุด และกรอบ linear regression ต่ำสุด ถ้าราคามาต่ำมันก็จะพุ่งขึ้นไปที่สูงสุด แล้วเมื่อแตะสูงสุดเสร็จมันก็จะลงมาแตะที่ด้านล่างนะครับ แต่ว่าการเดินทางมันจะไม่เป็นเส้นตรงแบบนี้ แต่ว่า คือเราอนุมานเอาในอนาคตว่ามันจะเป็นการขึ้นการลงคือ แตะต่ำสุดมันก็ขึ้นไปแตะสูงสุด แล้วก็แตะสูงสุดก็จะลงมาแตะต่ำสุด มันก็เป็นไปตามจังหวะนะครับ เพราะฉะนั้น ท่านก็ลองเก็งกำไรในลักษณะแบบนี้ดูนะครับ รับประกันว่าคงจะไม่ทำให้ท่านเสียหายหรือว่าทำให้ท่านไม่ได้กำไรนะครับ ถ้าเกิดท่านที่ติดตามแล้วก็รอรับชมสำหรับการที่ลุงมาเล่าให้ท่านฟังนะครับ เราดู 30 นาทีจะเป็นอย่างไรนะครับ 30 นาทีก็ยังคงเป็นจังหวะชี้ขึ้นนะครับ แล้วยืนอยู่เหนือเส้น linear regression แบบนี้มันจะทำ2อย่างนะครับ คือมันจะขยายเส้นตรงนี้นะครับ ขยายเส้นตรงนี้ขึ้นไป แล้วก็บีบบังคับให้ราคาย่อตัวลงมานะครับ ให้มาอยู่ในกรอบนะครับ แล้วก็มาแตะด้านล่าง แตะด้านล่างเสร็จมันก็จะขึ้นไปแตะด้านบนนะครับ มันก็จะเป็น step แบบนี้ อันนี้ก็คือ 30 นาทีนะครับ แต่ละแท่งเทียนจะเป็น 30 นาที คือ time frame 30 นาทีนะครับ เราก็ดู time frame อื่นๆนะครับ 45 นาทีจะเป็นอย่างไรนะครับ มันก็จะเป็นอย่างที่ เราเข้าใจกันนะครับว่าเมื่อมันขึ้นสูงสุดมันก็จะลงมาแตะต่ำสุด แต่ว่าในระหว่างนั้นมันจะค่อยๆ เปลี่ยนทิศทางของ linear regression ให้ยกตัวขึ้นไปนะครับ ตามจังหวะนะครับ อันนี้ time frame 1 ชั่วโมงก็ คือจังหวะที่มันจะต้องเปลี่ยนแกน มันจะต้องเปลี่ยนแกน linear regression ตอนนี้แกนมัน sideway down นะครับ ตรงแกน linear regression นี่มัน sideway down มันก็เลยขึ้นพุ่งขึ้นไปเพื่อจะกลับทิศทางนะครับ ทีนี้แบบนี้ก็เข้าใจได้ว่านะครับเหรียญคริปโตจะ เป็นจังหวะ sideway up ขึ้นมาแล้วนะครับ เหรียญคริปโตกำลังจะเริ่มต้นที่จะปรับทิศทางนะครับ ให้ตัวเองนั้น sideway up ขึ้นไปใน time frame 1ชั่วโมง 2 ชั่วโมง 3 ชั่วโมง เมื่อมันเป็นทิศทางจังหวะ sideway ขึ้นไปทุกตัวนะครับ time frame weekly ก็จะ sideway up ขึ้นไปนะครับ มันก็จะกลับทิศทางของ weekly นะครับ ให้ sideway up ขึ้นไป แล้วก็ time frame month นะครับ 1 เดือนก็จะต้อง มีจังหวะที่ ค่อยๆ sideway ขึ้นไปเช่นเดียวกันนะครับ ราคาก็จะค่อยๆ บวกเพิ่มขึ้นไปนะครับ อันนี้มัน เหมือนกับเหลือแค่นี้นะครับ ก็ ลองพิจารณาดูนะครับว่าจังหวะของมันจะเป็นเช่นนั้นหรือเปล่านะครับ รู้สึกว่าตัว BTC ของเงินบาทไทยนี่เพิ่งเข้ามาครับสำหรับ Bitcoin นะครับ มันก็จะค่อยๆ sideway ขึ้นไปแบบนี้นะครับ แล้วก็แตะต่ำสุดขึ้นไปสูงสุด แตะสูงสุดลงมาต่ำสุดนะครับ จังหวะถัดไปก็จะค่อยๆสวิงขึ้นไปที่ประมาณสัก1.2 ล้านนะครับ ที่เราเห็นนะครับ1.2 ล้าน 1.3 ล้านนะครับ ถ้าเกิดท่านอยากจะได้กำไรในช่วงนี้ก็ลองพิจารณาเข้าดูนะครับ ก็ แต่ถ้าเกิดเข้าแล้วมันยังคงพุ่งต่อท่านก็ปล่อยให้มัน ทำกำไรต่อไปนะครับจังหวะดูจังหวะที่มันจะขึ้นต่อไปก็คือตรงนี้นะครับคือมันจะค่อยมาสร้างแบบนี้นะครับคือ ขาขึ้นมันจะต้องมาอยู่ด้านฝั่งด้านบนนะครับ ก็จะค่อยๆสร้างขึ้นมาเรื่อยๆนะครับตัวนี้ก็จะค่อยๆ sideway ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับก็จะไปแตะล้าน2ล้าน3นะครับในอนาคตอันใกล้นี้นะครับ คาดว่านะครับน่าจะไปแตะได้ประมาณสักเดือน ไม่กรกฎาคมก็เดือนสิงหานะครับ จังหวะของเขานะครับ ในเดือนกรกฎามีแว่วๆว่าจะมีการ เป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของโลกเงินสดนะครับโลกเงินดิจิตอลนะครับเข้าใจว่าเขาจะมีการ อนุมัติอะไรสักอย่างแล้วก็ราคาก็จะ เพิ่มขึ้นไปนะครับดูได้จากดอลลาร์ค่อยๆตัว BTC นี่ค่อยๆขึ้นไปนะครับ ก็ดูไปเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ BTC ที่เป็น USD ก็เป็นจังหวะ sideway up ขึ้นไปเช่นเดียวกันนะครับ เวลามันขึ้นไปมันก็จะขึ้นไปอย่างที่ลุงเคยเล่าให้ท่านฟังนะครับคือ ขึ้นไปมันก็จะเดินทางรอบๆเหมือนกับขึ้นไปดูภูเขาก็คือขึ้นไปบนภูเขาเวเลสมันจะต้องมีหลายจังหวะมีหลายขั้นตอนนะครับขึ้นไปก็พัก เหนื่อยก่อนแล้วก็ขึ้นไปแล้วก็พักเหนื่อยก่อนแล้วก็ขึ้นไปแล้วก็พักเหนื่อยนะครับ มันจะค่อยๆขึ้นไปแบบชันๆนะครับขึ้นไปที่ปีนี้เขาบอกว่าจะไปที่ 35,000 ดอลลาร์นะครับสำหรับตัว Chat GPT นะครับ Chat GPT บอกว่าราคาจะไปสูงสุดที่ 35,000 นะครับสำหรับตัว BTC นะครับ 35,000 ดอลลาร์นะครับก็ประมาณนั้นนะครับ ETH ก็ยังคง sideway ขึ้นไปนะครับที่ตอนนี้อยู่ที่ 63,000 นะครับแต่โอกาสที่จะไปคือ สูงสุดอยู่ที่ประมาณสัก 70,000 นะครับ น่าจะเป็นสัก 71,000 72,000 นะครับ ตามจังหวะ MACD ที่กำลังชี้ขึ้นนะครับ MACD ชี้ขึ้น RSI ชี้ขึ้นนะครับราคาก็จะค่อยๆ sideway ขึ้นไปเพราะว่ามาแตะด้านล่างสุดตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ถือว่าหมดขาลงแล้วนะครับจังหวะถัดไปก็จะเป็นจังหวะ sideway up แต่ว่าเราก็อย่าไปประมาทนะครับเพราะว่าการเคลื่อนตัวของราคาก็ยังมีโอกาสที่จะลงมา คือมันจะไม่ขึ้นไปทั้ง 100% นะครับมันก็ต้องมีการเคลื่อนตัว sideway ลงมาเพื่อพักตัวนะครับอย่างตัวนี้ขึ้นไปใช่ไหมครับพักตัวเสร็จมันก็ขึ้นไปต่อเมื่อพักตัวเมื่อขึ้นไปต่อเสร็จมันก็ต้องพักตัวแล้วก็ค่อยๆ sideway ขึ้นไปนะครับ sideway ขึ้นไปที่ 70,000 นะครับในที่สุดของปีนี้นะครับ ก็เข้าใจว่าจะเป็นเช่นนั้นนะครับ ส่วนเหรียญอื่นๆก็บวกกันทั่วหน้านะครับ BCH BCS OP นะครับ แล้วก็ KUBCOIN นะครับ KUBCOIN นี้ก็สำคัญหน่อยนะครับ เพราะว่าชาวไทยนั้นก็ให้ความสนใจนะครับ สำหรับ KUBCOIN นะครับ ก็ รู้สึกว่าจะเป็นการหมดขาลงแล้วนะครับ เพราะอะไรครับ เพราะ MACD กำลังชี้ขึ้นนะครับ RSI ก็กำลังชี้ขึ้นนะครับ MACD ชี้ขึ้น RSI ชี้ขึ้น แล้วก็มันมาแตะด้านล่างเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้จังหวะถัดไปมันก็จะค่อยๆ sideway ขึ้นไปที่ 54-56 บาทนะครับ น่าจะไปเช่นนั้นนะครับ ทีนี้ก็จะเป็นขาขึ้นไปนะครับ ดูโดยส่วนใหญ่ก็ยังคงบวกนะครับ เช้านี้มีประสิทธิภาพดีนะครับ บวกขึ้นมาทุกตัวเลยนะครับ ทั้ง Ocean ทั้ง FTM นะครับ XRP ก็บวกขึ้นมานะครับ บวกขึ้นไป เล็กๆน้อยๆกันนะครับ 0.1 ขึ้นไปนะครับ ก็ดูน่าสนใจนะครับ บวกมาเรื่อยๆนะครับ ส่วนตัว Dogecoin ก็เช่นเดียวกันนะครับ ก็จะไปที่ 3 นะครับ ที่เคยเรียนให้ท่านทราบ ถ้าเกิดว่าตรงนี้จะเป็นจุดต่ำสุดของเขานะครับ ก็จะ sideway ขึ้นไปที่ 2 บาท 8 หรือว่า 3 บาทนะครับ ก็ดูตามจังหวะ MACD นะครับ ถ้ามันยังคงชี้ขึ้นแล้วตัว ปริมาณนี้มันยังคงอยู่ด้านบน ก็ถือว่ามันยังคงเป็นจังหวะ sideway up ขึ้นไปนะครับ มันก็ไปพร้อมกันทั้งหมดนะครับสำหรับตัวเหรียญคริปโตนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเหรียญหรือว่าเป็นตัว stable coin นะครับ จะเป็น coin หรือเป็น stable coin มันก็คล้ายๆกันนะครับ แต่ว่าตัวที่มั่นคงกว่าจะเป็นตัว coin นะครับสำหรับกาล่านะครับก็กำลังดีดกลับขึ้นมานะครับ อยู่ที่ 1.05 นะครับ น่าสนใจนะครับ ส่วน SIX ก็น่าสนใจนะครับ SIX ก็จะกลับขึ้นไปที่ 1 บาท เราก็ต้องดูกันก่อนนะครับว่าเขาจะไปที่ 1 บาทได้จริงหรือเปล่านะครับ เพราะว่าในการลงของ SIX เนี่ยนะครับ เมื่อ ขึ้นสูงสุดมันต้องมาลงต่ำสุด แล้วมันก็ต้องกลับขึ้นไปสูงสุดนะครับ ก็พิจารณาจาก MACD ได้นะครับว่าเป็นจังหวะอะไรนะครับ ก็เรียนให้ท่านทราบแบบนี้ แล้วก็ตัวเล็กๆน้อยๆก็คือตัวซิลิก้านะครับ ซิลิก้าก็กำลังจะบวกขึ้นไป ถ้าเกิดเราเข้าตอนนี้นะครับ จังหวะของมันยังลงมาต่ำน่าจะเป็นตัวนี้จะเป็นตัวที่ต่ำที่สุดนะครับ มันก็จะมีโอกาสขึ้นไปที่สูงที่สุดก็คือใกล้ๆ 1 บาทนะครับ จากตอนนี้อยู่ที่ 0.8 นะครับ ก็จะกลับขึ้นไปใกล้ๆ 1 บาทนะครับ คือมันต้องไปตามทิศทางของการเคลื่อนตัวของราคาของ stable coin หรือว่าตัวของ coin เองนะครับ ตัว APEX ตัว ADA ก็ซัดขึ้นไปสวยงามตัว APEX นี่ขึ้นไปเยอะหน่อยนะครับ ขึ้นไปทีละ 2 บาท เพราะว่าเขา มูลค่าเขาก็ 119 บาทนะครับ ก็เลย ขึ้นไปได้สวยงาม ทีนี้ก็ไปดูชิบะอินุนะครับ ชิบะอินุนี่ จำได้ไหมครับ 3 ตัวหลังเดิมเดิมมันอยู่ที่ 8860 แล้วก็ 880 ทีนี้ก็มา 893 นะครับ ก็ถือว่ามันกำลังดีดกลับฟื้นคืนขึ้นมานะครับสำหรับชิบะอินุก็ยินดีกับท่านที่ช้อนทันนะครับ ก็คือถ้าช้อนที่ราคาต่ำเข้าซื้อไว้ทีนี้ก็ได้แต่กำไรนะครับ เรามาดูสถานการณ์ของทั่วไปนะครับของดาวโจนส์นะครับดาวโจนส์เมื่อวานนี้นะครับก็ปิดที่ลบ 140 นะครับติดลบ 140 จังหวะมันก็จะเป็นจังหวะเคลื่อนตัวขึ้นลงขึ้นลงนะครับถ้าเราดูในการที่เราได้เก็งกำไรล่วงหน้าหรือ วางแผนงานล่วงหน้านะครับ จังหวะของมันก็คือเมื่อต่ำสุดมันก็ต้องขึ้นไปสูงสุดนะครับ ขึ้นไปสูงสุดเสร็จมันต้องลงมาต่ำสุดนะครับคือถ้าเราดูตรงนี้มันยังคงไม่ถึงแตะยังไม่แตะด้านบนหรือขึ้นไปถึงจังหวะที่สุดมันก็อาจจะลงแล้วมันก็อาจจะขึ้นในวันพรุ่งนี้ก็อาจจะเป็นขึ้นแล้วก็ sideway ขึ้นไป แล้วก็อาจจะ sideway ขึ้นไปจนมาแตะตัวด้านบนสุดของ linear regression แล้วมันค่อยลงนะครับ จะเป็นเช่นนี้ก็อาจจะเป็นไปได้นะครับก็ รอดูนะครับว่ามันจะเป็นเช่นนี้หรือเปล่านะครับ สำหรับตัว ดาวโจนส์นะครับซึ่งถ้าเป็นอย่างนั้นราคาเหรียญก็จะยิ่งพุ่งขึ้นไปนะครับถ้ามัน sideway up ขึ้นไปราคาของคริปโตก็จะ sideway up ขึ้นไปนะครับ ราคาทองคำตอนนี้ก็ย่อลงมาเหลือ 1,963 แล้ว 1,963 ก็จะลงมาแตะที่ราคา ต่ำสุดของเขานะครับที่เท่าไหร่นะครับเดี๋ยวเราลองดูนะครับ จังหวะของเขาจะอาจจะกลับมาที่ 1,920 ได้นะครับหรือ 1,930 นะครับ มีโอกาสมาที่ 1,930 หรือ 940 ก่อนนะครับจังหวะของเขานะครับ ถ้ามันลงมาเราก็รอช้อนอย่างเดียวนะครับเพราะว่าจังหวะถัดไปของตัว ทองคำก็จะไปที่ 2,200 2,300 ออนต่อดอลลาร์นะครับถือว่าช่วงนี้เป็นจังหวะ sideway down ลงมาเพื่อ รอรับท่านที่ตกรถนะครับท่านที่คราวที่แล้วไม่ได้ขึ้นเอาไว้นะครับก็ รอลองมารับท่านที่กำลังรอขึ้นนะครับ ก็ใจเย็นนะครับ การลงทุนมันต้องมีความมานะอดทนนะครับแล้วก็ราคาน้ำมันนะครับทีนี้มันก็จะเพิ่มขึ้นไปนะครับ น่าจะไปที่76 ดอลลาร์ก็ได้นะครับราคามันจะค่อยๆ sideway up ขึ้นไปเพราะอะไรครับหลังจากที่มันร่วงมันแตะ คือก็เป็นไปตามจังหวะของมันนะครับคือมันลงด้านล่างมันขึ้นสูงสุดด้านบนสูงสุดด้านบนเสร็จมันก็ลงมาด้านล่างนะครับเมื่อแตะด้านล่างเสร็จทีนี้ก็เป็นจังหวะที่มันจะต้อง sideway ขึ้นไปแตะด้านบนนะครับเพราะฉะนั้นจากจุดนี้นะครับถึงจุดนี้นะครับก็เป็นจุดที่ ทำกำไรสำหรับ ค่าของน้ำมันนะครับ ก็ลองดูนะครับท่านนักลงทุนครับทีนี้นะครับก็ไปดู เหรียญที่เป็น เงินหยวนนะครับกับเงิน บาทตรงนี้รู้สึกว่าจะไม่มีค่าขึ้นมาแต่ว่ามีเงินหยวนนะครับเงินหยวนก็สูงค่าขึ้นมานิดหน่อยนะครับก็คือเงินบาทไทยอ่อนค่าขึ้นไปที่ 4.9 นะครับ ต่อ 1 หยวนนะครับก็เราก็เพื่อที่จะระมัดระวังตลาดนะครับเงินหยวนก็น่าจะเป็นเงินใหม่ที่ ที่จะเข้ามาในตลาดแล้วก็น่าเป็นที่สนใจแล้วก็รองรับเป็นเงิน สกุลล่าสุดนะครับแข่งกับดอลลาร์นะครับทีนี้เราก็สรุปได้ว่านะครับเหรียญทุกเหรียญตอนนี้กำลัง sideway up ขึ้นไปโดยเฉพาะ BTC บวกขึ้นไปถึง 19,920 บาทนะครับ ก็เป็นจังหวะขาขึ้นขึ้นไปอย่างสวยงามทำให้ราคานั้นสวยงามนะครับคือ 939,999.95 นะครับถือว่าโอ้โหสุดยอดเลยนะครับราคาขึ้นตัวขึ้นไป ทุกท่านก็ แค่มีเงินทุนแล้วก็ใส่เข้ามาอย่างของลุงเดี๋ยวไปดูเงินทุนของลุงนะครับลุงเอาเงินเข้าไปเรียบร้อยนะครับลุงก็เอาเงินเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้ คือมันต้องมีการ Y Y Y K อะไรสักอย่างนะครับก็เลยตรวจสอบลุงอยู่นะครับลุงก็สั่งซื้อไปแต่ว่าประเด็นก็คือ ลุงก็เอาเงินเข้าไป 5,600 นะครับตอนนี้ต้นทุนของลุงก็อยู่ที่ 9,100 นะครับ ลุงก็มาซื้อตัวนี้นะครับ Dogecoin ไอ้ตัว IOST นะครับ ลุงซึ่งก็ซื้อไปเรียบร้อยแล้วนะครับก็ไปดูกันนะครับว่าลุงซื้อไปที่ 0.34 นะครับก็ถือว่าสูงจริงๆนะครับคือลุงก็ไม่ได้รออะไรเลยนะครับลุงก็มาถึงก็สั่งซื้อทันทีนะครับ มันก็เลยทำการซื้อให้ลุงนะครับ ที่ 5,599 บาทราคา 0.34 นะครับ เพราะอะไรครับเพราะ ถัดไปก็คือว่ามันจะ sideway up ขึ้นไปนะครับลุงดูแล้วนะครับว่ามันจะค่อยๆ sideway ขึ้นไปนะครับ ลุงก็เลยใจร้อนเข้ามาซื้อไปทันทีระหว่างที่มันกำลังตรวจสอบข้อมูลของลุงนี่นะครับ ลุงก็ทำการ Y K อะไรของเขานะครับก็ถ่ายรูปถ่ายบัตรถ่ายอะไรก็ ทำตามทุกอย่างนะครับก็รอเขาอนุมัติถ้าเกิดเขาไม่อนุมัตินี่เงินลุงต้นทุนลุงก็จะหายไปเลยนะครับ 9,000 กว่าบาทนะครับตอนนี้ราคาของลุงก็ ซื้อถัวเฉลี่ยอะไรเบ็ดเสร็จตอนนี้น่าจะอยู่ที่ประมาณสัก ลงมา น่าจะอยู่ประมาณที่สัก 0.4 นะครับ น่าจะลงมาที่ 0.4 นะครับ ต้นทุนของลุงก็อยู่ที่ 9,100 นะครับทำตามแผนนะครับคือเข้าที่ IOST เสร็จ ถ้ามันขึ้นไปที่ ราคา 0.4 นะครับลุงก็อาจจะไปขายที่ 0.4 นะครับตั้งขายไว้เลยนะครับ ทั้ง 100% นะครับที่ ราคา 0.4 เอา 41 แล้วกันนะครับ 41 แล้วกันนะครับ ก็ขายนะครับขายที่ 0.41 นะครับตกลงนะครับ ลุงก็ตั้งขายไว้เรียบร้อยแล้วนะครับเดิมทีลุงตั้งขายไว้ที่ 0.6 เพราะว่าเข้าใจว่าราคามันจะดีดกลับขึ้นไปแต่ตอนนี้ ถ้ามันมาที่ 0.41 ได้นี่ลุงก็ได้กำไรสักประมาณ 10,000 นะครับ 11,000 นะครับถ้ามันเกินหลักหมื่นนี้ก็ถือว่าได้กำไรแล้วนะครับลุงก็จะเอา 11,000 นี้ไปเข้าลูน่านะครับทุกคนครับมันเป็นไปตาม step นะครับตอนนี้ราคาลูน่าก็กำลังจะค่อยๆขึ้นไปเช่นเดียวกันนะครับ ลูน่าตอนนี้ก็อยู่ที่3ไอ้0.0031 นะครับราคามันก็ ค่อยๆวิ่งขึ้นไปนะครับ31 32 ขึ้นไปนะครับในระหว่างนี้ก็รอจังหวะก็รอเอาเงินจาก IOST มาเข้า Luna Luna มันก็จะวิ่งขึ้นไปที่ 00660 นะครับ ก็เป็นไปตามคาดหมายก็คือมันจะประจวบเหมาะกันพอดีนะครับคือพอโยกเงินมาใส่ตัว Luna Luna ก็พุ่งขึ้นไป ก็จะได้กำไรนะครับ นี่คือความคิดเห็นส่วนบุคคลนะครับ ถ้าเกิดท่านใดที่ไม่เห็นด้วยก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่านี่คือความคิดเห็นส่วนบุคคลของลุงเองนะครับ ลุงก็เล่าให้ท่านฟังเฉยๆเพื่อให้ท่านรับทราบว่าลุงจะทำตามขั้นตอนของลุงเป็นยังไงนะครับ ท่านก็มารอดูว่าลุงนั้น จะเฮงหรือว่าจะพังกันนะครับ ก็รอกันดูกันต่อไปนะครับ จังหวะของตัวทุกตัวของในคริปโตนี้ของ Bitkub นี้ก็กำลังจะเขียวทุกตัวเลยนะครับกำลัง sideway up ขึ้นไปอย่างสวยงามนะครับ ถ้าเกิดท่าน ตอนนี้ถ้าเกิดว่าท่านไม่เข้าตั้งแต่ที่ลุงบอกเชียร์ให้เข้า ท่านก็ อาจจะได้กำไรน้อยลงไป ถ้าเกิดท่านเข้าในตอนนี้นะครับ เพราะว่ามันเป็นจังหวะ sideway up ขึ้นไปแล้วนะครับ ก็เรียนด้วยความรักนะครับ ก็อยากให้ทุกท่านนั้นจะได้แต่รับแต่สิ่งดีๆนะครับ โดยลุงก็เป็นตัวอย่างเป็นคนลุยไฟให้ดูก่อนเลยแล้วกันนะครับ ว่าลุงจะเข้ากองไฟหรือลุงจะ โบยบินขึ้นไปเป็นผีเสื้ออย่างงดงามนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ยังไงก็กดแชร์ กดถูกใจ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ ในกระดิ่งแจ้งเตือนท่านก็ให้กระดิ่งมันเป็นรูป กระดิ่งสะอาดๆนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเป็นรูปกากระดิ่งเนี่ยมันจะไม่ได้รับการแจ้งเตือนใดๆนะครับ ก็พิจารณาไว้ด้วยนะครับ ยังไงก็ฝากท่านนะครับ ถ้าเกิดจะกรุณาลุงนะครับ ก็โดเนทให้ลุงโดยการกดปุ่มสมัคร แล้วก็ทำตามขั้นตอนต่างๆ จนกระทั่งสำเร็จนะครับ เข้าใจว่าทุกท่านทำได้นะครับ แล้วก็จะบริจาคให้กับลุงนะครับ เพื่อเป็นทุนนะครับ เราก็นำมาทำให้ท่านเห็นนะครับว่าการลุยกองไฟนะครับ มันจะเป็นเช่นใดนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ด้วยความเคารพนะครับ ท่านผู้ชมที่เคารพนะครับ ไว้พบกันในคลิปถัดๆไป สวัสดีครับ
ลุงเทรดคริปโตสวัสดีครับ กรุณาสมัครสมาชิกรายเดือนที่ปุ่มสมัครด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากครับ ขอบพระคุณมากที่กรุณารับชม กดแชร์กดถูกใจกด Subscribe กดกระดิ่งรับแจ้งเตือน หากชื่นชอบมากๆ กรุณากดปุ่มสมัครสมาชิกรายเดือน ขอบพระคุณมากนะครับลุงเศรษคริปโต Channel